การดำเนินงาน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ บ้านชะมวง หมู่ที่ 1 ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธชาติเยาด้วงนะคะ เป็นประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านชะมวงหมู่ที่ 1 ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านชะมวง หมู่ที่ 1 ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเมื่อปี 2564 โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน ในการจัดตั้ง มีคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 11 คน โดยมีนางสาวพุทธชาติเยาด้วง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลชะมวง เป็นประธาน มีสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม 90 ครัวเรือน กลุ่มกองทุนที่เข้าร่วมจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านชะมวง โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ กองทุนหมู่บ้านบ้านชะมวง ศูนย์มีการดำเนินงานตามระเบียบข้อบังคับของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านชะมวง นอกจากนี้เรายังมีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนขนุน คอยเป็นพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษาในการดำเนินโครงการตั้งแต่เริ่มต้นอีกด้วย ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านชะมวง เริ่มดำเนินกิจกรรมการปรับโครงสร้างหนี้เมื่อปี 2564 จำนวน 30 ครัวเรือน สัญญาก่อนปรับหนี้ 44 สัญญา เป็นเงิน 2,596,842 บาท ปรับเข้าสู่ระบบ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา จำนวน 24 สัญญา ปรับลดหนี้ได้จำนวน 18 ครัวเรือน ปลดหนี้ได้ 5 ครัวเรือน ปัจจุบันมีครัวเรือนที่ปรับเข้าสู่ระบบ 1 ครัวเรือน 1 สัญญาแล้วจำนวน 90 ครัวเรือน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านชะมวง ใช้กระบวนการบริหารจัดการหนี้ โดยใช้เทคนิคการบริหารจัดการหนี้ตามบริบทชุมชน ด้วยวิธีการวิเคราะห์จำแนกข้อมูลของลูกหนี้ เพื่อประเมินความช่วยเหลือการจัดการหนี้แบบประนีประนอม โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านชะมวง ได้นำหลักคุณธรรม 5 ประการ ตามแนวคิดของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านชะมวง มาใช้ในการดำเนินงาน คือ 1. ความซื่อสัตย์ 2. ความเสียสละ 3. ความรับผิดชอบ 4. ความเห็นอกเห็นใจกัน และ 5. ความไว้วางใจกัน แหล่งทุนจากภาคีเครือข่าย 3 แหล่งได้แก่ 1. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านชะมวง 2. กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านชะมวง 3. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.บ้านชะมวง การดำเนินกิจกรรมในศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ส่งผลให้คนในชุมชน รู้จักการบริหารจัดการหนี้ด้วยตนเอง การพัฒนาศูนย์จัดการกองทุน สามารถลดหนี้และปลดหนี้ภาคครัวเรือนได้ การดำเนินงานของกลุ่มอาชีพ ประสบความสำเร็จ สามารถบริหารจัดการ และมีสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้น สามารถทำให้ชุมชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน จากการสำรวจความต้องการในครัวเรือนต่างๆในชุมชน ก่อให้เกิดกลุ่มอาชีพ 2 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มอาชีพการขายข้าวสาร สมาชิกและครัวเรือนส่วนใหญ่ ซื้อข้าวสารบริโภคทุกครัวเรือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิกในทุกครัวเรือน และเพื่อเป็นการลดรายจ่าย จึงตั้งกลุ่มจำหน่ายข้าวสารขึ้น ร้านค้าลอยฟ้าเครื่องอุปโภคในครัวเรือน เป็นการส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิก และช่วยเหลือทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน ที่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน จึงรวมกลุ่มร้านค้าลอยฟ้า เครื่องอุปโภคในครัวเรือนขึ้น กลุ่มจะดำเนินการรับออเดอร์ พร้อมชำระเงินงวดที่ผ่านมาทุกวันที่ 10 ของเดือน และรับของงวดต่อไปในวันที่ 12 ของเดือน ณ ศาลาหมู่บ้านชะมวง หมู่ที่ 1 ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน กลยุทธ์ในการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จในผลสำเร็จ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ด้าน ด้านจุดแข็งจุดเด่นของชุมชน 1. คนในชุมชนมีความรักความสามัคคี กลุ่มในชุมชนมีความเข้มแข็ง 2. มีกองทุนชุมชนเข้มแข็ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกองทุนหมู่บ้าน 3. มีปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาด้านต่างๆ เช่น การอบสมุนไพร การนวดแผนโบราณ 4. ชุมชนมีเศรษฐกิจที่ดี มีกลุ่มอาชีพจำหน่ายข้าวสาร ร้านค้าลอยฟ้า สินค้าอุปโภค ให้บริการสินเชื่อทุกครัวเรือน โดยใช้วิธีการครบรอบเดือน 5. มีสวัสดิการชุมชนของกลุ่มออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้าน และฌาปนกิจสงเคราะห์ 6. คณะกรรมการกองทุนมีความสามัคคี 7. ผู้นำชุมชนมีความเสียสละ เห็นความสำคัญของการพัฒนาด้านเงินทุนให้เข้มแข็ง ด้านผู้นำชุมชน ประธานจัดการกองทุนชุมชน และคณะกรรมการศูนย์ เป็นผู้เสียสละและตั้งใจจริงในการทำงานเพื่อชุมชน มีความน่าเชื่อถือ เป็นผู้มีความรู้ สามารถรวมกลุ่มสร้างอาชีพให้แก่สมาชิกในชุมชน เพื่อช่วยเหลือ แบ่งปัน ซึ่งกันและกัน ด้านการบริหารจัดการ คณะกรรมการดำเนินงานโดยใช้เทคนิคการบริหารจัดการหนี้ตามบริบทชุมชน ด้วยวิธีการวิเคราะห์จำแนกข้อมูลของลูกหนี้ เพื่อประเมินความช่วยเหลือ การจัดการหนี้แบบประนีประนอม และยึดหลักคุณธรรม 5 ประการ กิจกรรมที่ชุมชนได้รับประโยชน์จากกลุ่มตามแนวทางกิจกรรม 3 สร้าง ได้แก่ 1. สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงผึ้ง กิจกรรมแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักผ่านศูนย์แบ่งปันพันธุ์ผักของหมู่บ้าน 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน รณรงค์หมู่บ้านปลอดถังขยะ รณรงค์การจัดทำถังขยะเปียกครบทุกบ้าน กิจกรรมคัดแยกขยะ กิจกรรมพัฒนาปรับภูมิทัศน์ของหมู่บ้าน รณรงค์การใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าในการซื้อของ 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม กิจกรรมแบ่งปันพันธุ์ผักผ่านศูนย์แบ่งปันพันธุ์ผักของหมู่บ้าน กิจกรรมตามประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาชมวงสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ พี่จีค่ะทำสวนสละสุมาลี พี่จีได้งบประมาณนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ด้วยสวนแห่งนี้เดิมทีเป็นของคุณพ่อ เราได้เงินทุนตรงนี้นำมาจัดสรรในการทำการเกษตรสวนสละเพื่อที่จะต่อยอดเป็นเงินทุนหมุนเวียน สร้างอาชีพสร้างรายได้ และยังกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วย ขอขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้ ความใส่ใจจากท่านประธาน และคณะกรรมการชุดนี้ที่ได้มีการติดตามผล อยากให้มีโครงการดีๆ แบบนี้ในชุมชนตำบลชะมวงตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ชื่อจำเนียนเองตองเสยค่ะปลูกผลไม้ผักสวนครัวทำสวนยางมาด้วย เรียกได้ว่าเป็นเกษตรสวนผสมเอินทุนตรงนี้เรานำมาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้จากในครัวเรือนกระจายไปสู่ชุมชนทำให้เรามีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้น เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทีมคณะกรรมการที่คอยให้คำปรึกษารวมถึงเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลขอบคุณมากๆนะคะ
ในค่ะมาเป็นประธานตรงนี้ในกองทุนนี้นะคะ รู้สึกยินดีค่ะ มีความตั้งใจที่จะพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีความอยู่ดีกินดี เป็นการช่วยลดหนี้ให้ประชากรในหมู่บ้านและครัวเรือนทั้งหมดค่ะ ทุกครั้งที่เราเห็นยอดหนี้ของประชากรทุกครัวเรือนลดลงไป เราก็มีแรงที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปค่ะ การดำเนินงานกับสมาชิกในครัวเรือนทั้งหมดเราจะทำตามบริบทของครัวเรือนว่าหนี้ที่เป็นมาเป็นมายังไง จุดเริ่มต้นมายังไง เราจะช่วยกันแก้ไขแล้วก็ช่วยกันลดหนี้ให้ครัวเรือนทั้งหมดค่ะ ในการพูดคุยกับสมาชิกและคณะกรรมการทั้งหมดเดือนละ1ครั้ง ในวาระการประชุมทั้งหมดอาจจะพูดถึงในการแก้ไขปัญหาหนี้สินและการเป็นอยู่ของประชากรทั้งหมดค่ะ โครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงและพี่เลี้ยงคนสำคัญที่คอยติดตามคอยดูแลคอยให้คำปรึกษาอย่างสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนขนุนเราจะทำโครงการนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านนะคะเพื่อให้กินดีอยู่ดีบริหารหนี้ได้ค่ะเรารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับสิ่งเหล่านี้และดิฉันเชื่อมั่นว่าดิฉันและทีมงานเราจะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความซื่อตรงและหลักธรรมที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนำไปสู่การบริหารหนี้การปลดหนี้และนั่นคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เรามุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่และทำให้เรามุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนงานตรงนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ